ย้อนเส้นทางรักก๊อตจิรายุโบเบญจวรรณจบความรัก 10 ปี ก็ถือว่าเป็นข่าวเลิกลากันสนั่นวงการบันเทิงเลยทีเดียวนะคะ กับความรักของโบเบญจวรรณและก๊อตจิรายุ ที่รักกันมาถึง 10 ปี แต่วันนี้ก็มีอันรักต้องสะดุดเพราะว่าจู่ๆหนุ่มก๊อตก็เฟดตัวหายไปเฉยๆ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็มักจะได้เห็นความรักหวานๆของทั้งคู่นะคะ ผ่านโซเชียลและก็ไม่คิดว่าจะเลิกลากันได้ ซึ่งหากย้อนเส้นทางรักความหวานของโบและก๊อตนั้น จุดเริ่มต้นมาจากการที่ฝ่ายชายนั้นชื่นชอบผู้หญิงสวย ที่ชอบทำกิจกรรมหลากหลาย และโบก็ตรงตามสเปค และหนุ่มก๊อตนั้นก็ได้เป็นแฟนคลับของสาวโบ และก็ได้กดติดตามในอินสตาแกรมจนกระทั่งอยากทำความรู้จักจึงได้ให้น้องคนสนิทขอเบอร์โทรศัพท์ก๊อตจิรายุก็เริ่มรุกจีบด้วยการชวนโบไปออกกำลังกายและอาสาเป็นเทรนเนอร์ให้จนได้ออกเดทกัน จนกระทั่งก็ได้สานความสัมพันธ์และก็ได้มาเล่นละครคู่กัน ส่วนด้านความรักนั้นก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนก๊อตก็เป็นฝ่ายสารภาพรักและไปขอโบเป็นแฟนทำเอาฝ่ายหญิงนั้นรู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเพราะรู้มาตลอดว่ากำลังถูกจีบแต่ก็ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะเอ่ยปากบอกกันตรงๆ ก่อนที่จะมาเอ่ยปากตกลงคบเป็นแฟนกัน และจากวันนั้นหลายคนก็ยกให้เป็นคู่รักที่หวานมากๆ มีโมเมนต์สวีทหวานน่ารักออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ ซึ่งก็เป็นวันครบรอบความรัก 10 ปีของทั้งคู่โดยทางสาวโบก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ เป็นรูปคู่ในแต่ละปีพร้อมกับช็อตสวีทหวาน และก็เขียนแคปชั่นว่า Happy Anniversary 10 ปีครับ My Love Love You นานเนาะ ต่อมานะคะทางก๊อตจิรายุก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเป็นรูปอีโมจิหัวใจสีแดง และสาวโบเองก็ได้ตอบกลับด้วยรูปหัวใจสีแดงเช่นเดียวกันทำเอาหลายคนลุ้นให้เข้าสู่ประตูวิวาห์โดยเร็ว จนกระทั่งล่าสุดความสัมพันธ์ของโบและก๊อตก็มีอันต้องสะดุดลง จากการให้สัมภาษณ์ของสาวโบในรายการแฉเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยบอกความชัดเจนเพิ่งมามีตอนก่อนให้สัมภาษณ์ ก่อนหน้านี้พยายามจะยื้อเพราะว่า 10 ปีมันมีความทรงจำมีเรื่องราวดีๆอยู่มากมาย แต่ทางด้านก๊อตบอกว่าขอใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ซึ่งเป็นอาปิดฉากรัก 10 ปีไปอย่างน่าเสียดายนะคะ โดยสาวโบก็ได้เล่าทั้งน้ำตาบอกเลยว่าเจ็บแบบจุกๆ เพราะว่าเพิ่งได้ความชัดเจนก่อนถ่ายรายการว่าจบกันแล้ว ซึ่งเธอก็ยังรู้สึกงงๆ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันครบรอบวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ ก็ยังฉลองครบรอบกันอยู่เลย ทุกอย่างดูโอเคมากๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามีสัญญาณอะไร วาเลนไทน์ก็มีทริปไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน กลับมาก็เริ่มไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกว่าอยากจะขอเวลาอยู่กับตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาระหว่างที่คบกันก็เคยมีบ้างจุดที่เหนื่อยล้า ก็คิดว่าเขาก็อาจจะขอเวลาไปอยู่แบบนั้น ซึ่งมันผ่านมา 2 เดือนกว่าแล้ว พอได้คุยกันมันก็มีความไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เงียบหายไปเลย ไม่ได้ติดต่อกันเลย ไม่ได้ unfollow ไม่ได้ลบรูป แค่ซ่อนไว้เฉยๆ ความรู้สึกเราตอนนั้นสับสนอยู่ ไม่ได้ unfollow ไม่ได้ลบรูป แค่ซ่อนไว้เฉยๆ ความรู้สึกของเราตอนนั้นมันสับสนอยู่ เขาจะบอกว่าเขาจะไปจัดการ ระหว่างนั้นอาทิตย์ที่แล้วโบก็ติดต่อเขาไปว่าโบต้องไปทำงานนะ อาจจะมีการพูดถึงก็ขอคุยด้วยหน่อยว่าจะเป็นอะไรยังไง ซึ่งก็ได้คุยวันนี้ก่อนเข้ารายการบทสรุปก็ออกมาว่าทุกอย่างจบลงแล้ว รู้สึกว่ามันเร็วมากไม่อยากยอมแพ้เลย ถ้าก๊อตฟังอยู่บอกไปว่ายังรักเขาอยู่ ไม่อยากยอมแพ้ 10 ปีที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเจอทั้งเรื่องขาขึ้นหรือขาลง โบรู้สึกว่าเราเติบโตทางด้านความคิดมากขึ้น มีความทรงจำที่ผ่านมาด้วยกันเยอะ เราคิดถึงโมเมนต์นั้นๆที่ผ่านมา คือเราคิดว่าเราแค่ห่างกันสักพักในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคม ปัญหาที่ผ่านมาก็มีจุกจิกกันบ้าง พูดจาไม่เข้าหูกันบ้าง โบว่ามันอาจจะอยู่ในจุดที่อยากหาสิ่งที่ enjoy มากขึ้น โบไม่รู้โบถามไปหมดแล้ว บางอย่างก็ได้คำตอบ บางอย่างก็ไม่ได้คำตอบ แต่ก็ขอไม่ลงรายละเอียด และทางด้านหนุ่มก๊อตเองนะคะ ก็ได้มีการคุยกับน้องสาว โดยทางแตงโมน้องสาวของก๊อตจิรายุก็ได้เผยภาพแชทที่ตนทักไปถามพี่ชายว่าพี่โอเคไหมหนูไม่โอเคเลย ซึ่งหนุ่มก๊อตเองก็ได้มีการเปิดเผยประมาณว่าไม่อาจจะอธิบายในสิ่งที่ผู้ฟังไม่อยากได้ยิน และเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด การอธิบายมักเปล่าประโยชน์เมื่อผู้ฟังไม่ได้ยินเสียงของเรา เขาอาจจะได้ยินแต่เสียงความคิดของตัวเอง คำพูดของเราจึงเป็นสิ่งเปล่าประโยชน์ เขาอาจจะบอกว่าเราไม่มีคำอธิบายที่ดีพอ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คืออธิบายในหลาย ๆ ครั้งไร้การรับฟัง เพราะว่าถ้อยคำไม่เป็นที่น่าพอใจ และเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด มีน้อยคนนักที่จะเต็มใจฟังความจริง และเมื่อเป็นเช่นนั้นการอธิบายไม่ว่าจะเป็น1ครั้งหรือพันครั้ง จึงเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลกลายเป็นคนผิดในสายตาเขา เพียงเพราะว่าเราไม่เป็นในแบบที่เขาต้องการให้เป็น เขาจะพอใจก็ต่อเมื่อเราเป็นแบบที่เขาต้องการ อย่าได้หวั่นไหวจากความเข้าใจผิดของผู้คน พวกเขามักจะคอยตามสื่อและฟังน้อย ในมุมของพวกเขาไม่ผิดที่จะทึกทักหรือทำเป็นรู้ดีในสิ่งที่ไม่รู้จริง แต่จำพี่ไว้ว่าความจริงที่เขาจินตนาการขึ้นมาไม่ใช่ความจริงของเรา ทุกคนล้วนแต่ตัดสินอย่างฉาบฉวย รักษาใจของโมไว้ พี่ก็จะทำในส่วนของพี่